นักเรียน หน่วยที่ห้า การต่อวงจรหน้าตู้เครื่องวัดไฟฟ้า วัตถุประสงค์ สามารถต่อวงจรหน้าตู้เครื่องวัดไฟฟ้าได้ นี่คือ วงจรการต่อวงจรหน้าตู้ของเครื่องวัดไฟฟ้านะครับ ประกอบไปด้วย selector volt amp แล้วก็ selector amp amp แล้วก็ selector volt แล้วก็ volt นะครับ เรามาดูการต่อวงจรกันเลยนะครับ เริ่มต้น เริ่มแรกนะครับ เริ่มจาก เริ่มต้นคือ line line ต่อไปให้หัวฟิว เอฟ หนึ่ง ตัวที่หนึ่งนะครับ line จ่ายไปให้ หัวฟิว เอฟ หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับ ท้ายของฟิว เอฟ หนึ่ง ไปเข้าหัว ซี บี แถวที่หนึ่งนะครับ ท้ายหัวท้ายของ เอฟ หนึ่ง นะครับ ไปเข้าหัว ซี บี แถวที่หนึ่ง ต่อไปครับ ท้ายของ ซี บี แถวที่หนึ่ง ลอดนะครับ ลอด ซี ที ไปเข้าหัว เค หนึ่ง แถวที่หนึ่งนะครับ ท้ายของ ซี บี แถวที่หนึ่ง ลอด ซี ที ตัวที่หนึ่งนะครับ ลอดแล้วก็ไปจ่ายให้ หัว เค หนึ่ง แถวที่หนึ่งนะครับ แถวที่หนึ่งก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปแถวที่สองครับ ลายสองครับ ลายสองไปหา หัว เอฟ หนึ่ง ตัวที่สองนะครับ ลายสอง ไปหา หัว เอฟ หนึ่ง ตัวที่สองครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ ท้าย เอฟ หนึ่ง แถวที่สอง ไปหาหัว ซี บี แถวที่ สองนะครับ ท้าย ฟิว เอฟ หนึ่ง แถวที่สอง ไปหาหัว ซี บี แถวที่สองนะครับ ท้าย ซี บี แถวที่สอง ท้าย ซี บี แถวที่สองนะครับ ลอดครับ ลอด ซี ที ลอด ซี ที ตัวที่สองครับ ไปหาหัว เค หนึ่ง แถวที่สองครับ ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ท้าย ซี บี แถวที่สอง ลอดครับ ซี ที ตัวที่สองครับ ลอดไปครับ และก็ไปหาหัว เค หนึ่ง แถวที่สองครับ อ่า นี่นะครับ ต่อไปครับ แถวที่สามครับ ลายสาม ไปหาหัว เอฟ หนึ่ง แถวที่สามครับ อันนี้เป็นลายสามนะครับ ลายสาม ลายสามครับ ไปหา หัว เอฟ หนึ่ง แถวที่สามครับ ต่อไปครับ ท้าย เอฟ หนึ่ง แถวที่สามไปหาหัว ซี บี หนึ่ง แถวที่สามครับ ท้าย เอฟ หนึ่ง แถวที่สามไปหาหัว ซี บี แถวที่สามครับ ท้าย ซี บี แถวที่สาม ลอด CT ครับ ไปหา หัว เค หนึ่ง แถวที่สามครับ ท้าย ซี บี ตัวที่สามครับ ลอด CT ครับ ลอด CT ออกไป ไปหาหัว เค หนึ่ง แถวที่สามครับวงจรกำลัง อ่าเป็นอันเรียบร้อยนะครับวงจรกำลังของเรา ต่อไปครับ เรามาดูกันที่วงจร selector amp แล้วกันนะครับ selector amp ครูขอเปลี่ยนสีนะครับขอใช้สีเหลืองแล้วกันอ่านะครับ ต่อไปครับเริ่มต้นเลยครับ จาก CT ครับ จากจุดต่อครับคอยของ CT ครับ คอยของ CT ตัวที่หนึ่งครับคอยของ CT ตัวที่หนึ่ง ก็ไปเข้ากับอะไรครับไปเจอกับเลขหนึ่งครับของ selector amp คอย CT แถวที่หนึ่งครับตัวที่หนึ่งครับนี่ครับ ไปเข้าเลขหนึ่งของ selector amp ครับ ไปเลยครับ อ่าไปเข้าเลขหนึ่งของ selector amp เห็นไหมครับ อ่า ต่อไปครับ คอยของ CT ตัวที่สองครับ ไปเข้าเลขสองของ selector amp ครับ คอยของ CT ตัวที่สองครับนี่เห็นไหมครับ ไปเข้าเลขสองของ selector amp ครับ ต่อไปครับ คอยของ CT แถวที่สามครับตัวที่สามครับ ไปเข้าเลขสามของ selector amp ครับ นี่ครับคอยของ CT ตัวที่สามครับ ไปเข้าเลขสามของ selector amp นะครับ ต่อไปครับ ฝั่งนี้เป็นไงครับ amp ครับ amp ก็ไปเข้า บวกของแอมมิเตอร์ครับ แอมเข้าไปเข้าบวกของแอมมิเตอร์ธรรมดานะครับ นี่ครับแอมตัวนี้ครับเห็นไหมครับแอม ก็ไปเข้า แอมตรงบวกนี่ครับ นี่นะครับ แอมก็ไปเข้าแอมบวกแล้วครับ ต่อไปฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เป็นแอม แอม ground นะครับ เห็นไหมครับ แอม ground ก็ไปเข้าฝั่ง ground ครับ แอม ground ครับ แอม ground ตรงนี้นะครับ ของ selector เห็นไหมครับ ก็ไปเข้า แอมที่เป็น ground ครับ อ่า นะครับ แอม ground เสร็จแล้วก็เป็นไงครับ จ้ำฝั่งนี้ครับ ไปหาอะไรครับ ไปหาหัวของ CT อีกฝั่งหนึ่งครับ ไปหาคอยอีกฝั่งหนึ่งของ CT เห็นไหมครับ จำทั้งหมดเลยครับ จำแอมตรงนี้ครับ แอมตรงนี้ครับ นะครับ แอม ground ตรงนี้นะครับ นี่ แอม ground ตรงนี้นะครับ นะครับ นี่ แอม ground ตรงนี้นะครับ ไปเข้าเลยครับ หัว CT ของอีกฝั่งหนึ่งครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สามครับ น่าเหมือนนี่ครับ เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม ของอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็จ้ำทั้งหมดไปลงที่อะไรครับ ไปลงที่ ground ครับ อ่า วิ่งไปเลยครับ นี่ครับ วิ่งไปลงที่ ground แล้วก็จ้ำฝั่งหนึ่งครับ อ่า สมมติครูจ้ำหมดแล้วนะครับ อ่า สมมติครูจ้ำตัวนี้ได้ ครูก็เอาตัวนี้ไปลงที่ ground ครับ อ่า เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับ selector amp กับ ammeter ต่อไปมาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้มีอะไรบ้างครับ ไล่เลยครับ ไล่จากนี้เลย เริ่มจากครับ หัว ซี บี หนึ่ง นะครับ หัว ซี บี หนึ่ง หรือท้ายของ เอฟ หนึ่ง แถวที่หนึ่งก็ได้นะครับ ไปเข้าหัว ซี บี สอง ครับ หัว ซี บี หนึ่ง ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวถือว่าตัวนี้นะครับ ไปเข้าหัว ซี บี สอง ครับ นี่ครับ ส่วนท้ายของ ซี บี สอง แถวที่หนึ่งครับ ก็ไปเข้าที่หลอดที่หนึ่งครับ ท้ายของ ซี บี ครับ นี่ครับ ก็ไปเข้าที่หลอดหนึ่งเลยครับ ไปเลยครับ หลอดหนึ่ง อ่า เรียบร้อยครับ หลอดที่หนึ่งครับ ต่อไปครับ หัวของ ซี บี แถวที่สองครับ หรือท้าย เอฟ หนึ่ง แถวที่สองก็ได้นะครับ ไปเข้าเลยครับ หัว ซี บี สาม ครับ อ่า ครูตีเป็นหัว ซี บี แถวที่สองครับ ไปเข้า ซี บี สาม ครับ นี่นะครับ ท้ายของ ซี บี สาม ก็ไปเข้าหลอดสีส้มครับ ท้าย ซี บี สาม ตัวนี้ครับ ไปเข้าหลอดสีส้มครับ อ่า ครูขอข้ามมาเลยนะครับ ไปเข้าหลอดสีส้มแล้วกันครับ อ่า ครูขอเปลี่ยนสีนะครับ ไม่งงนะครับ ต่อไปครับ หัว ซี บี หนึ่ง แถวที่สามหรือท้าย เอฟ หนึ่ง แถวที่สามนะครับไปเข้าอะไรครับ หัว ซี บี สี่ ครับ หัว ซี บี แถวที่สามนะครับ ไปแล้วครับ ไปเข้าหัว ซี บี ตัวที่สี่ครับ ท้ายของ ซี บี สี่ ก็ไปเข้าหลอดสีน้ำเงินครับ ท้าย ซี บี สี่ ครับ ก็วิ่งไปเลยครับไปเข้าหลอดสีน้ำเงินครับ นี่ครับ ต่อไปครับสุดท้าย อ่าสุดท้ายครับ เป็นการต่อ selector volt กับ volt นะครับ selector volt กับ volt ครูขอใช้สีที่ไม่เหมือนใครแล้วกันนะครับ อ่าขอใช้สีฟ้าแล้วกันนะครับจะไม่เหมือนใครนะครับ เอาครับเริ่มต้นครับเริ่มต้นจากเฟสแรกครับ ท้ายของ ซี บี สอง ครับเห็นไหมครับนี่ท้ายของ ซี บี สอง ไปเข้าขั้ว R ครับก็คือเฟสที่หนึ่งนะครับ ท้าย ซี บี สอง ก็คือตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ไปเข้าขั้ว R ครับ นี่ R เห็นไหมครับ ต่อไปครับ ท้ายของ ซี บี สาม ครับตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ท้ายของ ซี บี สาม ตัวนี้ไปเข้าอะไรครับ เข้าขั้ว S ครับ ท้ายของ ซี บี สาม ก็คือตรงนี้นะครับ ไปเข้า S ครับ อ่าแล้วก็ S อ่านะครับ ต่อไปครับ ท้ายของ ซี บี สี่ ครับตัวนี้ครับ นี่ครับนี่ท้ายของ ซี บี สี่ ครับ ไปเข้าขั้ว T ครับ นี่ครับท้ายของ ซี บี สี่ นี่ครับนี่ครับ ไปเข้าขั้ว T ครับนี่ก็คือพูดง่ายๆ C ท้าย ซี บี สอง นะครับก็ไปเข้า R ท้าย ซี บี สาม ไปเข้า S ท้าย ซี บี สี่ ไปเข้า T นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ สุดท้ายครับ สุดท้ายการต่อโวลต์ก็ง่ายๆครับโวลต์บวกก็ไปหาบวกครับโวลต์บวกเห็นไหมครับนี่โวลต์บวกก็ไปเข้าหาขั้ว V บวกครับของแอมของโวลต์มิเตอร์นะครับ ส่วนขั้วลบ V ลบนะครับก็ไปหาลบของโวลต์มิเตอร์ครับ V ลบอยู่ไหนครับ นี่ครับ V ลบนี่ครับนะครับ ก็ไปเข้าที่ลบของโวลต์มิเตอร์ครับอ่าสุดท้ายนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับ ทุกคนอย่าลืมสุดท้ายก็คือจ้ำเลยครับ หลอดอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่เพื่อไปหาเลยครับ ไปหา neutral ครับ จัมหลอดอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับหนึ่ง สอง สามหลอดนะครับ แล้วก็ไปหาอะไรครับ หา neutral ครับ ก็เป็นอันสำเร็จในการต่อวงจร หน้าตู้เครื่องวัดไฟฟ้านะครับ มีทั้ง selector amp amp meter นะครับ selector volt volt meter แล้วก็ยังมี CT คือ current transformer นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็รอบหน้าเรามาต่อกันที่ตัวนี้ครับ Phase Protector ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ